รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
ชมรมเดินวิ่งนครแม่สอดร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากจัดกิจกรรมเดินวิ่งเปิดประตูสุขภาพอบจ.ตากคัพฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่เก้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอแม่สอดจัดอบรมส่งเสริมความรู้ด้านธรรมศึกษาให้แก่นักเรียนโรงเรียนสรรพวิทยาคม ปล่อยแถวปฏิบัติการดับไฟป่าห้าอำเภอชายแดนกว่าสามร้อยคนต้องป่าอุทยานป่าสงวน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้นะคะมีหลายๆข่าวที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามเชิญทุกท่านรับชมค่ะ ติดตามกันที่ข่าวแรกค่ะคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนะคะได้จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนที่โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีและโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในภาคเรียนที่สองค่ะ คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนำโดยดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดนายกันกันนินและนายอำนาจนันทหารรองนายกเทศมนตรีเดินทางมาเป็นประธานจัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีและโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาคเรียนที่สองโดยเริ่มที่หอประชุมอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยมีนายชัยรัตน์ยศบันเทิงผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีเป็นผู้กล่าวรายงานให้การต้อนรับ โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเครือข่ายชมรมผู้ปกครองและผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมประชุมกว่า สี่ร้อย คน การประชุมครั้งนี้เพื่อทำการชี้แจงนโยบายการบริหารและแนวทางในการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาเพื่อรายงานผลการบริหารงานและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างครูผู้ปกครองโรงเรียนและชุมชนเพื่อให้ครูประจำชั้นครูที่ปรึกษาและผู้ปกครองได้มีโอกาสร่วมกันวางแนวทางในการแก้ไขปัญหาด้านต่างๆของนักเรียนและเป็นการสร้างเครือข่ายชมรมผู้ปกครองเพื่อให้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเรียนการสอนและสอดส่องพฤติกรรมของนักเรียนโดยมีการแสดงวงดนตรีของนักเรียนการแสดงความสามารถทางด้านทักษะวิชาการ การชี้แจงพร้อมการมอบนโยบายจากคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด การพบปะพูดคุยกับผู้ปกครองนักเรียน กับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการสถานศึกษาชี้แจงนโยบาย การจัดการเรียนการสอน การเข้ารับฟังข้อมูล จากครูประจำชั้นแต่ละห้องเรียน และการมอบค่าใช้จ่ายปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนที่ด้อยโอกาส ส่วนทางด้านโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนก็ได้มีการจัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาคเรียนที่สอง เช่นกัน โดยคณะผู้บริหารนำโดย ดอกเตอร์เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมคณะ ได้เดินทางมาเป็นประธานในที่ประชุมผู้ปกครอง โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน โดยมีนายกิจจาแตงรอด ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน เป็นผู้กล่าวรายงานให้การต้อนรับ จากสภาพปัจจุบัน การจัดการศึกษาโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งเน้นให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุข และนักเรียนเกิดการเรียนรู้ ด้วยการมีส่วนร่วมในการรักการเรียนรู้ ด้วยการส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติจริง ได้สัมผัสกับประสบการณ์ตรง ในการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพนั้น ต้องร่วมมือทั้งทางบ้านและโรงเรียนในการช่วยเหลือส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน ทางฝ่ายบริหารงานทั่วไป และแผนงานสัมพันธ์ชุมชน ได้เล็งเห็นความสำคัญต่อความร่วมมือกันระหว่างบ้านและโรงเรียน มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นคนเก่ง ดีและมีความสุขในการเรียนรู้ จึงจัดให้มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านและโรงเรียน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และวางแผนร่วมกับทางโรงเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองเล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษา อบรมเลี้ยงดูบุตรหลานของตนเองอย่างถูกต้อง เพื่อให้ผู้ปกครองรับทราบนโยบายของทางโรงเรียน และเพื่อให้ความเข้าใจแก่ผู้ปกครอง ในการอบรมเลี้ยงดูบุตรหลานในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน ติดตามกันที่ข่าวต่อไปนี้นะคะ เป็นข่าวที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะ ชมรมเดินวิ่งนครแม่สอดนะคะ ได้ร่วมกันกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก จัดกิจกรรมเดินวิ่งเปิดประตูสุขภาพค่ะ ในชื่อว่าอบจ.ตากคัพฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่เก้าค่ะ ชมรมเดินวิ่งนครแม่สอดร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก จัดกิจกรรมเดินวิ่ง เปิดประตูสุขภาพ อบจ.ตากคัพฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่เก้า ที่สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด โดยมีนายณัฐวุฒิทวีเกื้อกูลกิจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน และมีนายชิดขันแก้ว ประธานชมรมเดินวิ่งนครแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงาน และมีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเปิดประตูสุขภาพ อบจ.ตากคัพฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่เก้า เป็นประชาชนทั่วไป นิสิตนักศึกษา และนักเรียนจำนวนกว่า สองพัน คน การจัดกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพในครั้งนี้ โดยใช้ชื่อว่าเปิดประตูสุขภาพอบจ.ตากคัพฮาล์ฟมาราธอนสู่ เอ อี ซี นครแม่สอดฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่ เก้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้เด็กเยาวชน และประชาชนได้ตระหนักถึงคุณประโยชน์ที่ได้รับจากการออกกำลังกาย โดยการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ ป้องกันโรคลดความเสี่ยง อันเกิดจากโรคไม่ติดต่อ เพื่อส่งเสริมให้เด็กนักเรียนเยาวชน และประชาชนทุกเพศทุกวัย ได้ออกกำลังกาย ประกอบกิจกรรมกีฬามวลชนร่วมกัน สร้างความสามัคคี ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด และหวังให้กิจกรรมเดินวิ่งนครแม่สอด เป็นประเพณีวันสุขภาพของคนแม่สอดสืบไป และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เป็นที่น่าดีใจชื่นชมนะคะ วันนี้ขอขอบคุณนักกีฬาทุกท่านคณาจารย์ทุกท่าน ผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่มา
สาม สองหนึ่ง
เยอะมากเลยปีนี้
ที่คนอยู่คนเดียวนะโอ้
เยอะมาก
เออ ที่เขาดีใจเด็กๆมีความสุข เออ
มากมายปีนี้เยอะกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะ
เออ แม่น้องหนูเก่งกันทุกคนนะลูกนะ โอ้โหเนี่ยร้อยปีกันแล้วนะลูกไปบอกคุณพ่อคุณแม่
เร็วหนูเร็วหนูไอ้คนนี้คนออกไปตรงนั้นน่ะ เอา เอา
แล้วก็มีเต็นท์ มาที่เต็นท์นะครับมีน้ำต้มมีน้ำเต้าหู้ อะไรครับ อะไรครับแม่พาโร
ลำดับที่สอง
พบพระพบพระ
พระเด็กหญิงนันท ลำดับที่สามเด็กหญิงทัดดาวไพเราะ โรงเรียนบ้านห้วย กะโหลก เมื่อก่อนบ้านห้วยกะโหลกนี่ใครๆก็ไม่อยากอมรพิกาโสภาพักโรงเรียนแม่จะเรา
ข่าวต่อไปนี้นะคะเป็นข่าวที่ทุกๆคนน่าจะให้ความสนใจแล้วก็น่าจะให้การสนับสนุนค่ะสำหรับข่าวจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ร่วมกันกับคณะสงฆ์อำเภอแม่สอดนะคะจัดอบรมให้ความรู้ในด้านของธรรมศึกษาค่ะให้แก่นักเรียนโรงเรียนสรรพวิทยาคมค่ะ ที่วัดดอนชัยอำเภอแม่สอดจังหวัดตากองค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอแม่สอดจัดอบรมส่งเสริมความรู้ด้านธรรมศึกษาบาลีศึกษาและบาลีสนามหลวงก่อนสอบแก่พระภิกษุสามเณรประชาชนและเยาวชนทั่วไปในเขตพื้นที่จังหวัดตากประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และการอบรมในครั้งนี้เป็นนักเรียนจากโรงเรียนสรรพวิทยาคมในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้าจำนวนกว่า สองร้อย คนโดยมีพระมหาดรธีรวัฒน์ธีรวัฒนเมธีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายณัฐวุฒิทวีเกื้อกุลกิจนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากเป็นประธานเปิดการอบรมและนาย ทัชชัยศรีสวัสดิ์รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากเป็นผู้กล่าวรายงานซึ่งการจัดการอบรมในครั้งนี้เพื่อปลูกฝังค่านิยมธรรมศึกษาให้แพร่หลายยิ่งขึ้น และจากได้นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์เผยแผ่ให้แก่พุทธศาสนิกชนทั่วไปได้อย่างถูกต้องตามเจตนารมณ์ไม่บิดเบือนหลักธรรมที่บัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกเป็นการพัฒนาการเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมศึกษาให้แก่ประชาชนและเยาวชนทั่วไปและส่งเสริมให้ประชาชนและเยาวชนนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสมสร้างค่านิยมจิตสำนึกที่ดีให้แก่เด็กและเยาวชนส่งเสริมความเข้าใจอันดีและสมานฉันท์ระหว่างศาสนิกชนของทุกศาสนาเพื่อนำหลักธรรมมาใช้ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนและเยาวชนนำมาใช้ในการดำรงชีวิตเพื่อความสงบสุขในสังคม ในช่วงนี้นะคะ ฤดูหนาวเริ่มจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะเริ่มย่างที่จะก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ก็เลยมีการจัดกิจกรรมกันเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยแถวปฏิบัติการดับไฟป่าทั้งหมดห้าอำเภอชายแดนซีกตะวันตกของเรานะคะทั้งหมดจำนวนสามร้อยกว่าคนค่ะเพื่อป้องกันป่าอุทยานแห่งชาตินะคะแล้วก็ป่าสงวนแห่งชาติด้วยค่ะ เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สี่ อำเภอแม่สอด นายปรีชาใจเพชรในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในฐานะตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากร่วมกับพันเอกโสพลนันทสุวรรณ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สี่ อำเภอแม่สอด ในฐานะผู้แทนกองกำลังนเรศวร นายไพศาลสถิตวิบูลย์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสี่ ปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทหาร และฝ่ายปกครองอาสาสมัคร ในพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนจังหวัดตาก เพื่อออกปฏิบัติการดับไฟป่า และป้องกันไฟป่าในพื้นที่อำเภอแม่สอดพบพระ ท่าสองยางแม่ระมาด และอำเภออุ้มผาง ทั้งนี้เพื่อปัญหาหมอกควันในพื้นที่จังหวัดตากและภาคเหนือ โดยปีนี้มีแนวโน้มว่าสถานการณ์ไฟป่าและปัญหาหมอกควันจะเพิ่มมากขึ้นกว่าทุกปี จึงต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตาม และป้องกันการเกิดไฟป่าในพื้นที่ป่าสงวน ป่าอุทยาน และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ในพื้นที่จังหวัดตากทั้งหมด โดยการปล่อยเจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติการครั้งนี้ มีการเตรียมรถน้ำ และอุปกรณ์ดับไฟป่า ในรูปแบบสนธิกำลังกัน
สำหรับรถคันที่หกนะครับเป็นรถตามด้วยรถของตำรวจตระเวนชายแดนสามสี่หกนะครับ
และนั่นเป็นรถน้ำขององค์การบริหารส่วน
ขององค์การบริหารส่วนตำบลพะวอนะครับ
คนบ้านแม่สุดนั่นเองนะคะ
ติดตามรับชมภาพบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพเพลย์ออฟคู่ตากซิตี้นะคะ พบกับกำแพงเพชร เอฟ ซี ค่ะ ที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก นักรบพระเจ้าตาก ตากซิตี้ ที่รอบคัดเลือกนัดแรกเอาชนะสิงโตแดงนครสวรรค์ เอฟ ซี สองประตูต่อหนึ่ง และในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมนักรบชากังราว กำแพงเพชร เอฟ ซี โดยการแข่งขันในเวลา เก้าสิบ นาที ตากซิตี้ทำประตูเสมอกับทีมกำแพงเพชร เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อศูนย์ จนต้องต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาที และทำการดวลลูกโทษ ปรากฏว่าเป็นกำแพงเพชร เอฟ ซี เฉือนเอาชนะ สี่ ประตูต่อสาม ผ่านเข้าไปเล่นในรอบแรกต่อไป และขอกำลังใจพี่น้องชาวอำเภอแม่สอดและจังหวัดตาก ส่งแรงใจแรงเชียร์ ทีมตากซิตี้ที่จะลงแข่งดิวิชั่น สอง ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีม พะเยา เอฟ ซี ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ในเวลา สิบหกนาฬิกา
นะครับจะเปิดสนามแห่งนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากนะครับรับการมาเยือน อินทรีแห่งขุนเขาพะเยาเอฟซีนะครับเป็นนัดเปิดสนามของศึกดิวิชั่นสองโซนภาคเหนือนะครับในวันที่สิบห้านะครับก็เชิญแฟนฟุตบอลมาเชียร์กันเยอะๆนะครับเพราะว่าแฟนฟุตบอลนี่นะครับเป็นจะพลังจะเป็นพลังใจให้กับนักฟุตบอลได้มีพละกำลังนะครับที่จะ วิ่งได้อย่างไม่มีวันหมดเลยนะครับ วันที่สิบห้านะครับ
เหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจไม่น่าจะเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะสำหรับข่าวจากหนุ่มชาวพม่ากลับจากที่ทำงานบังเอิญไปพบกับภรรยาได้ปันใจไปให้ชายอื่นนะคะบันดาลโทสะค่ะเข้าทำร้ายแต่ต้องถูกตอบโต้กลับนะคะจนตัวเองนั้นต้องเสียชีวิตค่ะ ร้อยตำรวจโทสมเกียรติอินทานภูมิร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรแม่สอดจังหวัดตากได้รับแจ้งจากนายอินศูนย์การะยมผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยกะโหลกว่ามีเหตุฆ่ากันตายนำศพไปทิ้งกลางสระน้ำกลางทุ่งนาบ้านห้วยกะโหลกหมู่สี่ตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจึงไปที่เกิดเหตุซึ่งเป็นสระน้ำมีระดับลึกประมาณห้าเมตรเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครกู้ภัยในพื้นที่ช่วยกันลงงมค้นหาศพใช้เวลานานกว่าสามสิบนาทีพบศพผู้ตายทราบชื่อภายหลังคือนายอวินอายุสี่สิบปีไม่มีนามสกุลสัญชาติเมียนมาสภาพศพนอนคว่ำนุ่งกางเกงในและสวมเสื้อยืดคอกลมสีขาวแขนสั้นมีบาดแผลถูกทำร้ายบริเวณลำคอและหน้าอกส่วนมือและลำคอถูกเชือกไนล่อนมัดไพล่หลังทั้งสองข้างนอกจากนี้พบแฉลงหนึ่งอันตกอยู่ในที่เกิดเหตุจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงมอบศพให้หน่วยกู้ภัยนำศพส่งโรงพยาบาลแม่สอดเพื่อให้แพทย์ชันสูตรบาดแผลอีกครั้งหนึ่งจากการสอบสวนพยานที่เกิดเหตุทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายอวินกลับมาจากทำงานที่ศูนย์อพยพบ้านแม่หละอำเภอท่าสองยางเมื่อมาถึงที่บ้านพักพบนางโซละภรรยานั่งดื่มสุรากับนายโซเลซึ่งเป็นชายชู้อยู่บนกระท่อมนายอวินเกิดบันดาลโทสะโร่เข้าไปทำร้ายนางโซละและนายโซเลทำให้นายโซเล จึงหยิบแฉลงที่อยู่บริเวณดังกล่าวตีเข้าบริเวณลำคอและหน้าอกของนายอวินจนเสียชีวิตคาที่จากนั้นนายโซเลและนางโซละช่วยกันมัดมือไพล่หลังและลากศพนายอวินไปโยนทิ้งกลางสระน้ำอย่างไรก็ตามในขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังติดตามจับกุมนายโซเลและนางโซละมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทิ้งท้ายกันในช่วงนี้นะคะด้วยรายงานพิเศษเดินหน้าฝ่าฟันเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากค่ะ
หากพูดถึงราคาที่ดินในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยเฉพาะที่ดินแนวถนนสายเอเชียหมายเลข สิบสอง ซึ่งเป็นถนนเชื่อมไปยังชายแดนไทยเมียนมา ด่านพรมแดนแม่สอดเมียวดี เชิงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา ถือว่าเป็นจุดที่มีราคาที่สูงสุด อยู่ที่ราคาไร่ละ ยี่สิบ ล้านบาท บนถนนสายนี้จากเดิมราคาไร่ละ เจ็ดถึงแปด ล้านบาท ต่อมามีห้างสะดวกซื้อขนาดใหญ่สองแห่งไปเปิดบริการ และห้างใหญ่อีกหนึ่งแห่งกำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ยิ่งรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีกำหนดให้พื้นที่จังหวัดตากเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ในพื้นที่ สิบสี่ ตำบลของอำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ และอำเภอแม่ระมาด ยิ่งทำให้ราคาที่ดินสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อการลงทุนของผู้ประกอบการและนายทุนที่ต้องการไปลงทุนในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ปัญหาที่ดินราคาที่สูงขึ้นทำให้ภาครัฐในพื้นที่ต้องหาทางออก
คงให้หน่วยงานที่มีมีที่ดินทั้งหมดนะครับถ้าที่ดินของรัฐก็คือของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่สปก ของ กระทรวงเกษตรสรกของกรมป่าไม้ไอกสดนิคมสหกรณ์ของ กระทรวงเกษตรนะครับราชพัสดุของกระทรวงการคลังและของกระทรวงทรัพย์ซึ่งจะเป็นป่าไม้ถาวรป่าไม้จำแนกเขตอุทยานต่างๆนานาเนี่ยเราเอามาหาที่มากลางทั้งหมดนะครับว่าใครมีพื้นที่เท่าไหร่ที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับคือแปดสามสามเนี่ยแล้วนอกนั้นเอเรียที่ใกล้กันทั้งหมดเนี่ยเรามาดูซิว่าเรามารวบรวมแล้วก็มาวิเคราะห์ดูว่ามีการลุกล้ำเท่าไหร่จะเอามาใช้เท่าไหร่มีกฎหมายอะไรเพื่อเหมือนว่ารัฐนะครับทางจังหวัดเราจะเป็นคนเหมือนลักษณะอาจจะรายงานกระทรวงรายงานทางกนพว่าเราจะเป็นคนจัดสรรที่ดินให้เองว่าจะให้เช่ายังไงตามทำตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีว่าแปลงไหนเช่าได้บ้างนะครับแปลงไหนจะขอใช้ได้บ้างเพื่อจะป้องกันการเก็งกำไรนะครับ
ไม่เพียงแต่ถนนสายเอเชียหมายเลข สิบสอง สายแม่สอดริมเมย ที่มีราคาสูงขึ้น ยังส่งผลให้ที่ดินที่มีถนนเลี่ยงเมืองของกรมทางหลวงชนบท ตัดผ่านทางด้านเหนือและด้านใต้อำเภอแม่สอด ไร่นาหลายแห่งที่ถูกตัดผ่านเป็นถนน กลายเป็นที่ดินที่มีมูลค่ามากขึ้น จากเดิมราคา หกแสน บาทต่อไร่ ขึ้นมาถึงไร่ละ ห้า ล้านถึง สิบ ล้านบาท เช่นเดียวกับถนนของกรมทางหลวงที่จะตัดผ่านและได้วางแนวการก่อสร้างไว้แล้ว เพื่อไปยังสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง บ้านวังตะเคียน ตำบลท่าสายลวด ก็เริ่มมีราคาสูงขึ้น จากเดิมไร่ละ หนึ่ง ล้านบาท ขยับขึ้นมาถึง ห้า ล้านบาท และที่น่าวิตกยิ่งคือ พื้นที่ทำการเกษตรของเกษตรกรที่มีจำนวนมาก อยู่ในแนวโครงการถนนตัดผ่าน ก็มีราคาแพงไปด้วย ทำให้องค์กรภาคเกษตรของจังหวัดตากวิตกเรื่องนี้
เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ ว่าเศรษฐกิจพิเศษมาแล้วมันทำให้ราคาที่ดินของเกษตรกรมีราคาสูงขึ้น
อืม
พี่น้องเองเมื่อขาดทุนมากๆ ก็เอาตัวรอดอย่างเดียวคือขายที่ดินทิ้ง
อืม
สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่สภาเกษตรมองว่าความมั่นคงทางอาหาร ของ ชาวเราและชาวโลกตลอดจนเกษตรกรดิฉันเองอีกหน่อยก็คงต้องถ้าเรายังไม่เข้าใจความมั่นคงของอาหารที่เศรษฐกิจมาอีกหน่อยคนเกษตรกรเองก็ต้องซื้อกิน นี่คือปัญหา
ล่าสุดจังหวัดตากโดยนายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้เป็นประธานร่วมกับพลตรีคู่ชีพเลิศหงิมรองแม่ทัพภาคที่สามที่เปิดสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก เพื่อเป็นศูนย์กลางในการติดต่อประสานขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากตามนโยบายของรัฐบาลต่อไปสมจิตรุ่งจำรัสรัศมีรายงานจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ในช่วงเวลา แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และสุดท้าย ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ